Yeah, yeah, well. I ain't the first with the curse, but the first that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on the with my words and I put them all together in cause I wanna have work working at the heart to me the gonna go far and listen to my words? gonna be a star and like a blur? When you're working this hard, yeah, you get us your Yeah, I ain't taking a bath. So what do you run for namnom You do clip needs <coughs> a พี่มีเพจขายไอดีเกมเอาวีมาแนะนำไอดีสกินแร่แรงสูงรุนครบราคาเริ่มต้นเพียง3 0ิบาทเท่านั้นพร้อมลงแรงทันทีแถมมีสกินสวยๆอีกมากมายมีไอดีเลือกชมมากกว่า200ไอดีหน้าเพจนี้เลยเพจ t b 7ซรับซื้อขายเกมออนไลน์เครดิตดีรีวิวเยอะทุกไอดีมีประกันหลังการขายและเพลรับซื้อไอดีเอาวีราคาร้อนย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายมีแบบไหนมาเสนอได้ที่เพจ t b 7รับซื้อขายเกมออนไลน์จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ผมมอนเอลขอแนะนําพ่อมดเคเบิลเพลผู้ให้บริการเติมเงินเกมชัน้นนามากมายคลงตีคุณภาพด้วยผู้ใช้จริงมากกว่า1 0 0 0 0แคนคลิกเลยที่ www.kableplaygame.com เติมให้รถเควันนี้เพียงแค่ใช้ UID เท่านั้นคุ้ม3ต่อ1ส่วนลดจัดเต็ม2ได้รับเคเบิลคอยคุณ2ตลอดทั้งเดือนนําไปใช้ส่วนลดครั้งถัดไปได้สูงสุดถึง25%นําโค้ดของผมมอนเอลไปใส่ตอนชําระเงินก็จะได้ส่วนลดเพิ่มอีกเป๊คุ้มเป๊ฉลาดต้องเคเบิลเพลเท่านั้น แล้วอย่าลืมนะครับผมทุกครั้งที่เพื่อนเติมเกมอย่าลืมนำโค้ดส่วนลดของผมมอนเอลไปใส่ด้วยนะครับผมเขาจะได้ดูว่ามาจากช่องของเรานั่นเองนะเอาเลยครับผมดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมอนเอลเกมเมอร์อีกครั้งนะผมในคลิปนี้เราอยู่กับตัวละครที่มีชื่อว่าฟินิก์นะผมในเกม ROV นะฮะหลังจากที่ฟินิก์เนี่ยปรับ สกิลใหม่มานน,นั่เองนะครับผมจริงๆสกิลมันก็เหมือนเดิมแหละเหมือนจะเปลี่ยนแค่สกิลหนึ่งกับสกิลติดตัวนะครับผมสกิลติดตัวเนี่ยก็เป็นการโจมตีปกติ3ครั้งนะครับผมทําความเสียหายเป็นกายภาพนะถือเลื่อนได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ที่เพิ่มมาเนี่ยจะเป็นพวกเอฟเฟกที่ เปิดแมปได้นะผมทุกๆ6วิเนี่ยจะเปิดแมปเป็นระยะเวลาเออระยะทางที่11เมตรนะครับผมคือในระยะ11เมตรเนี่ยฟินิกซ์มันจะเปิดแมปได้อยู่ประมาณ1วินาทีนะครับผมกับพวกที่มันหายตัวได้อย่างเคนอย่างลิงแล้วพวกเนี้ยถ้ามันเข้ามาในระยะที่แบบฟินิกซ์มันเปิดแมปพอดีเนี่ยก็จะทําให้ตัวละครเหล่านี้เนี่ยเปิดแมปนั่นเองนะครับผมหรือว่าแสดงตัวตนบนอ่าบนในหน้าจอของเรานั่นเองนะเป็นระยะเวลาประมาณ1วิมั้ง แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะเก่งเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับผมหรือว่ามันจะกากลงนั่นเองเดี๋ยวมาดูในคลิปนี้กันได้นะครับผมสกิลหนึ่งของมันเนี่ยเหมือนจะเอาเอาสตันออกไปนะผมเหลือเพียงแค่ทําดาเมจแรงขึ้นนะคือเวลาที่เรากดโจมตีสกิลหนึ่งใช่ไหมทุกคนมันจะยิงหนังสติ๊กออกไปอะแล้วก็ถ้าเราตีครบ4ครั้งเนี่ยมันจะระเบิดมันจะติดสตันด้วยแล้วคือดาเมจมันแรงนะแต่ว่าเหมือนเกมมันจะเอาสตันออกครับผมเหลือเพียงแค่เพิ่มเป็นดาเมจขึ้นนะ ไม่รู้ว่ามันจะดีหรือยังไงนะตีมังกรโอ้ยจะได้ปะเนี่ยยอมเสียฟิกเกอร์ออกมาก่อนเลยในการสวยครับผมได้มังกรมานะป่าเราตีบ้าฟ้าอยู่ครับคือมันเป็นมังกรตัวแรกโอ้ยอันนี้ก็แม่นยังเลยโดดเอลสูไปโอแล้วก็กําลังตีอยู่เลยเมื่อกี้พูดเพลินหน่อยนะครับผมเอลสูตัวนี้มันแม่นย่งวะโอ้โหแล้วมาสามตัวอย่างงี้ผมจะหนียังไงเรียบร้อยครับผม เตือยตายตัวที่สองเลยนะลมมันไม่เรียกเราหรือมันไม่มีอันติเมทวะไปดูนะผมไม่รู้จะเล่นได้เปล่าเดี๋ยวเราเคลีรยคลิปก่อนนะครับปึ๊บหยักหนึ่งๆเอลซูนะแต่ตัวเราค่อนข้างที่จะอึดอัดนิดนึงนะผมคือผมไม่ได้เมนฟินิกด้วยนะอีกอย่างหนึ่งผมไม่ค่อยชอบเล่นแคลรี่ตัวนี้ยหละระยะในการโจมตีมันค่อนข้างจะสั้นนะครับเป็นแคลรี่ที่แบบตีใกล้มากๆมัน มันไม่ได้ยิงไกลเหมือนพวกเวเลตอย่างเงี้ยครับคือแบนระยะของการโจมตีของแวนยังไกลกว่านี้เลยคือเสียงในคลิปนี้ผมมันจะแปลกๆหน่อยนะ <Your team S 1> เราก็แลกป้อมล่างกับป้อมบนไปนะครับผมคือผมไม่เสี่ยงที่จะกันนะมันมาเรื่องสามตัวนะผมการนี่ตายแน่นอนครับเลนบนแตกที่เรียบร้อยนะครับแลกไปกับเลนล่างนะคลิปเข้าเนะยครับผม เอ้ยเอาป้อมได้น,นั่นเนี่ยโอเคอ้อยเราเล่นนะครับเพราะงั้นเราตีแต่ป้อมเลยแนละ้วกันโอเคถอยมาเลยนะเอ้ยวงบีบเร็วอืมสวยถึงถ้าบีบชา้าของนี้นิดหนึ่งเราโดนซิวแน่เลยเดี๋ยวมาจะได้ปะ่ะอ้อยปิดให้หน่อยยูเอ <'m> บอกไม่ลงหลุมโอเคเดีนะ๋ยวม้าน่าจะตายนะสวยครับชัดเจ้าไปเดินแบบตุม้มเตียมตมเตียมนะตอนนี้ซิวเราเอาบล็อกฟ้าเดี๋ยวเราขอไปเวทหน่อยแนละ้วกัน อ,อ,อีกอย่างนะผมอันติเมตของฟินิก์เนี่ยจะเป็นทูดามเอ็นะผมสําหรับใครที่อยู่ในวงวงของฟินิก์นะเพ่ะว่าจะเป็นคลิปนะครับผมหรือว่าฮีโร่ฝั่งของข้ามน,นะที่โดนอันติเมตของเราเนี่ยจะโดนดาเม็เป็นทูดาเม็เลยนะครับผมฟินิก์มันต้องแบบใช้สกิลเพลย์ในการเล่นถูงมากนะครับผมเพราะว่าซีซีไม่มีแล้วนะตีไปก่อนครับเรียวมะโอ้ยไม่ได้พิกเกอร์มาเกือบตายละซิลแรงมากเลยนะขับไปก่อนนะผมมานี่น้อง ยิงปเก็บเขาผมไม่รู้จะได้บอลเน่มาเปล่าสวยได้มา2ตัวเรยวมาไม่ยอมกลับครับไปนี้ผมได้มาสองตัวนะถือว่าโอเคเลยนะเลนกลางได้ป่ะถ้าเลือดผมมีเยอะนิดนึงนี่สวยคือผมไม่กล้าเข้าไปเล่นนะเดี๋ยวไอเอลสุกมันหันมายิงเราตายพอดีเลยถงงั้นเราเลือกที่จะกลับก่อนดีกว่านะครับตอนนี้นะผมระหว่างที่เพื่อนผมกำลังดันเลนนะเดี๋ยวเราจะเอาอ็อบเจกให้กับทีมนะครับผม คือพี่ิกเนี่ยมันสามารถโซโล่พวก d า r k s l a เลเยอร์อับโซร์คอนอย่างเงี้ยสบายๆเลยนะครับเพราะว่าสกิลหนึ่งเนี่ยหรือว่าตีปกติสกิลติดตัวเนี่ยดูดเลือดค่อนข้างที่จะแรงนะครับเสียงผมในคลิปนี้มันจะทุ้มๆหน่อยนะครับเพราะว่ายังมีอาการอยู่นะผมก็หลังจากที่เป็นไข้หวัดมานะครับตอนนี้ก็ยังไออยู่นะฮะเสียงก็จะแบบทุ้มๆหน่อยนะ อันติเมทของฟินิกมันจะเป็น two d a m a นะผมถ้าหากว่าโจมตีโดนศัตรูนะครับมันเขียนไว้ว่าทําความเสียหายเป็น2เท่านะครับน่าจะเป็น t ู o าเมจนะต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าผมก็เล่นฟินิกไม่ค่อยเป็นเหมือนกันคือผมไม่ได้เมนตัวนี้ด้วยจับอะบางทีไอเทมเดี๋ยวผมออกผิดออกถูกก็ขออภัยด้วยนะครับผมแค่ยอยากจะมาลองเล่นดูนะว่าในเกมนี้นี่มันจะ คือมันเวอร์ไหมเราดาบตัวละครตัวนี้มาเนี่ยเห็นบอกว่าปรับใหม่นะครับผมจบไม่ได้นะสิบนาทีนะครับผมจบไม่ได้เพรอยู่อย่างเดียวเลยคือมันเอาอ็อบเจกต์ได้เร็วมากนะครับผมว่ามันเป็นตัวละครเนี่ยที่สามารถยืนตีกับอ็อบเจกต์ได้สบายๆเลยเนะี่ยเพราะมันมีดูดเลือดที่แรงนั่นเองนะครับคือน้อยแคลรี่นะครับผมที่สามารถดูดเลือดได้แรงแบบนี้นะ้อยเราไปตายแล้วนะครับ ตอนนี้ผ่านไป11อแล้วนะจะเข้าไปที่นาที1ิบสองแหละตอนนี้นะผมยังไม่เกิดไฟอะไรขึ้นนะเดีย๋ยวเราตีบัฟแดงเพื่อเอาบัฟก่อนนะครับเหมือนเร็วมา้าจะเข้ามากับซิวอย่างนี้ว่าไงครับผมต้องซอยนะแล้วซิวตายไปก่อนหนึ่งตัวครับผมเหมือนโอ้โหเราอ้อยเราตายไปตอนไหนเนี่ยอืมกลับไม่ทันแล้วเลือดเราน้อยด้วยไงโอ้โหอันตีของลุยหมดแล้วต้องกลับไปก่อนเลยครับคือฝั่งตรงข้ามมันเสียซิลตัวเดียวมันไม่เล่นเลยนะ คือถ้าอ้อยตายอย่างนี้บ่อยๆนะผมเพราะคิดว่าน่าจะจบไม่ได้นะเหมือนจะโดนส่วนจริงๆนะครับป้าฟาตัวนี้ขอแล้วกันอ้อยไม่ได้ใช้นะเรียบร้อยผมยูเอทเราโดนยีน่าไปอีกหนึ่งตัวนะครับเรียบร้อยฮะหายไปอีกสองฮะอ้อยเดี๋ยวมาต้องตายนะครับผมเราได้มาหกคิวแล้วนะครับตอนนี้ผ่านไป15นาทีแล้วนะดักซาเลเยอร์ตัวใหญ่เกิดแล้วนะครับสวยครับผมอ้อย เราสามารถตีดักได้นะเนี่ยเพียงแค่ผมกับอ้อยสองคนก็ไหวนะยูเอ e บอกให้รอก่อนนะผมแต่ว่าเราตีได้นะผมเราค่อนข้างจะแรงอ้อยมาช่วยตีหน่อยยูดีผมตีคนเดียวนนี่คือมันดักเร็วสิบห้านาทีนะครับผมตีคนเดียวแบบไม่มีพันิตอ่ะเนี่ยถ้าอ้อยมนช่วยตีมันจบแล้วนะเนี่ยเอาเรียบร้อยโฟเรนนซ่าไปยืนคำ้ำทำไมอ้อยไม่ช่วยผมตีอ่ะเอาเพื่อนทำไมเป็นอย่างนั้น ไม่ได้เนียหีบร้อยตายครับผมจบเลยโอ้โหจบเลยจังหวะที่เมื่อกี้นะเสียดาร์คซะเยอะนะคืออ้อยไม่ยอมช่วยผมตีเลยครับคือไม่มีผลิตหรือยังไงไม่เข้าใจแต่คือถ้าเมื่อกี้ตีอ่ะมันตายแล้วเว้ยเพราะว่าผมค่อนข้างที่จะแรงนะผมโอ้โหจังหวะนี้คือต้องการบ้านแทนเลยนะจากที่แบบเกมนําตอนนี้เกมตามแล้วครับตอนนี้เกมตามแล้วนะ จากที่ผมแบบเอาแต่ออบเจ์ให้กับทีมนะผมเหมือนจะเราจะเสียด,ดรักตัวนหนึ่งเนี่ยเรียบร้อยเดี๋ยวม้าเข้ามาพยายามจะปิดโอ้ดีนะเก็บเดี๋ยวม้ามาได้นะครับเคลียคลิปย,ย,ยาวเลยตอนนี้คือฝั่งตรงข้ามมันได้ด์ก15ไงแล้วมันเพิ่มแบบพวกเกาะพวกพลังโจมตีเ่มันค่อนข้างที่จะสู้ยากนะครับผมในทีมไฟใหญ่นะมันกันบ้านไปกยอนนะเนับโอ้ยนิดเดียวเองเมื่อกี้ ี๋ยวเราออกเคียวรอนะผมหลังจากที่เรามีตายเกิดนะคือตายเกิดตอนนี้มีแล้วแต่ว่าเหมือนกำลังจะทํางานอีกรอบนึง <c oughs> คือถ้าฝ่อยใหญ่ขึ้นมาจริงๆเนี่ยเราอาจจะเล่นไม่ได้นะครับตัวเราแบบระยะในการโจมตีมันไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะเอาไปมาแค่เป็นเกมลับเฉยเลยแล้วคือเกมลับฟินิก์มันไม่ได้ชอบนะครับเป็นตัวละครที่เน้นดันคือเป็นตัวละครที่เกมไวอะ่ะ คือมันต้องไวเนี่ยต้นเกมนะถ้าจบไม่ได้ก็คือคือจริงๆอ่ะมันควรจบตั้งแต่10นาทีแล้วมันจบไม่ได้เว้ยตอนนี้นะดาร์คคือแบบกำลังจะเข้าที่20นาทีอะ่ะแล้วดาร์คสลีเกอร์มันเรียบร้อยปุ๊บปุ๊บฝั่งตรงข้ามตีแต่ปับคือมันไม่น่าจะชนะแล้วนะเกมนี้น่าจะยือ้อยื้อลำบากแหละจริงๆคือเราควรจะได้ดาร์ตั้งแต่ววสิบห้าอ้อมันไม่ยอมตีเนี่ยผมเสียงมากเลยช่วงนั้นเรียวมะได้ไหม ปึ๊บปึ๊บอ,อยากเล่นต่อวะ่ะคือเราแรงนะครับแต่ว่าฝั่งตรงข้ามมันเดินกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนะี่ยโอ้ยเจ็บไหมนะถอยมาก่อนจ้าแต่เอาบัฟแดงก่อนนะผมเลนดันคลิปล่างไปสูงเหมือนกันนะแต่ว่าฝั่งตรงข้ามมีดาร์กเนี่ยคลิปมันโอ้ตัวอย่างแวนกราบตัวโคตรใหญ่ดูดิ ลูกดาร์กสาลเยออร์ดูเห็นไหมผมตีได้ไม่เข้าเลยอึดจัดแหละอ้อยไปเคียร์คีบอยู่เลนบนนะครับเรียวม้ากับซิวขึ้นไปปิดแหละอ้อยต้องลงมานะนี่เราเดินมารับซิวนะครับเอ้ยเดินมารับอ้อยนะโอ้กันแบบเต้าแล้วผมพิกเกอร์ติดเอ้ยไม่ใช่ดีพุงติดสายเคียวเกิดมาอีกทีหนึง่งในเรียวม้าตัวเดียวอเอา้าอ้อย อ้อยไม่ได้บอนนี่จบเลยอ้อยรวมไม่ได้หนึ่งตัวเลนล่างฟอร์เรนติโนกับเดียวยีน่าเก็บฟอร์เรนติโนได้ครับน่าจะไม่ได้เลยนะเกมนี้น่าจะแพ้นะครับผมก็ตามนั้นเลยครับปึ๊บอ้อยวนไปหนึ่งทีเรียบร้อยไปไม่ถึงครับ <laughs> ตายเสียตายเกิดด้วยได้ไหมไม่ได้ว่ะจบจริงๆนะในเกมนี้ก็ ไม่ใช่แพ้รับการบ้านไม่ได้แน่นอนนะคคือต่อ้ผมเกิดมาทันก็น่าจะจบนะครับเหลือแต่ลุยกับยูเอนะถ้ายูเอมันแม่นก็คือสบายเลยปึ๊บปึ๊บเอาซิลแค่นั้นจะตายไหมซิลแค่นั้นจะตายไหมเอากลับมาได้โล่เรียบร้อยยูเอตายครับผมมันงจะเกิดนะมันจ,จะกันกันได้ไหมไลเอลสูบมันสอยแต่บ้านเราไงปึ๊บตีซิลก่อนละกันไม่ทันแต่ครับผมที <laughs> น,นี้ก็ ทำนั้นเลยครับผมก็เรามาเล่นให้ดูเฉยนะคือไม่ได้หวังว่าจะได้ดาวไปแล้วนะครับก็ตัวละครมันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ผู้เล่นเลยนะครับผมใครที่คิดว่ามันเจ๋งมันเจวก็จิบไปเล่นได้นะครับแต่แต่แนะนํานะอย่านะผม